สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองอาวันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ วันนี้คุณครู จะพาเด็กๆเราเรียนกันเรื่องอะไรคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องอะไรกันเอ่ย เรื่องอาชีพ ชื่นชมอาชีพนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนในเรื่องสาระย่อยในเรื่องเครื่องมือในการประกอบอาชีพต่างๆกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปดูเครื่องมือต่างๆประกอบเครื่องมือประกอบอาชีพ คุณครูพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันก่อนนะคะ อ่าเราไปกันเลยค่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าเด็กๆเราก็ออกกำลังกายกันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ อ่าต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปดูเครื่องมือในการประกอบอาชีพต่างๆนะคะอ่าอาชีพที่หนึ่ง คุณครู คุณครูก็มีเครื่องมืออะไรคะเด็กๆ คุณครูก็ต้องมีชอล์ก มีปากกา แล้วก็มีดินสอ เพื่อที่จะเอาไว้สอนแล้วก็ ดูแลเด็กๆนะคะ ต่อไปอาชีพที่สองก็คือคุณหมอ คุณหมอต้องมีอะไรคะเด็กๆ คุณหมอก็ต้องมีเครื่องตรวจวัดหัวใจ แล้วก็เข็มฉีดยานะคะ ต่อไปก็อาชีพ ตำรวจ ตำรวจก็ต้องมีอะไรคะเด็กๆ ตำรวจก็ต้องมีปืนนะคะ แล้วก็ต้องมีกุญแจมือเพื่อไว้จับผู้ร้าย แล้วก็เอากุญแจใส่ข้อมือผู้ร้ายนะคะ อ่าอาชีพที่สี่ทหารค่ะเด็กๆ ทหารต้องมีอะไรคะเด็กๆ ทหารก็ต้องมีรถถังอ่า แล้วก็มีปืน แล้วก็มีระเบิดนะคะ เพราะว่าเพื่อเอาไว้ป้องกันประเทศชาตินะคะเด็กๆ อ่ะแล้วก็อาชีพพยาบาล พยาบาลก็ต้องมีเข็มฉีดยา เหมือนกับคุณหมอเพื่อไว้ดูแลคนไข้นะคะ แล้วก็อาชีพแม่ค้าเด็กๆ อาชีพแม่ค้าต้องมีอะไรคะ เป็นเครื่องมือ ก็มีกิโล ถ้าแม่ค้าขายหมูก็ต้องมีกิโลไว้ชั่ง ถ้าขายผลไม้ก็ต้องมีกิโลไว้ชั่งนะคะ เด็กๆรู้จักกิโลไหมเอ่ย อ่า รู้จักกันนะคะ แล้วก็อาชีพชาวนา ชาวนาต้องมีอะไรไว้เป็นเครื่องมือคะเด็กๆ ชาวนาก็ต้องมี เคียวเกี่ยวข้าว เด็กๆรู้จักไหมคะ ว่าเคียวเกี่ยวข้าวเป็นอย่างไร เคียวเอาไว้สำหรับเกี่ยวข้าวที่ว่าแห้งแล้ว แล้วก็ให้ชาวชาวนาจะไว้เกี่ยว แล้วก็เอาข้าวมาทำให้เด็กๆที่เราได้ทานกันทุกวันนี้นะคะ อ่ะ วันนี้คุณครูจ้อยก็พาเด็กๆไปรู้เรื่องเครื่องมือในการประกอบอาชีพต่างๆแล้วนะคะ เสร็จสิ้นแล้วในวันนี้ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ในวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์เราก็คือการร้อยหลอดนะคะ เด็กๆก็มีหลอดอยู่ที่บ้านนะคะ ที่ว่าคุณครูเคยให้เด็กๆทำก็ต้องมีอุปกรณ์มีหลอด นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีเชือกร้อยนะคะ เด็กๆก็ร้อย แล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูว่า ใครสามารถร้อยหลอดได้เต็มเชือก แล้วก็เอาไว้เป็นข้อมือหรือสร้อยคอก็ได้ค่ะ อ่าวันนี้คุณครูจ้อยก็ลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ในวันศุกร์สุดสัปดาห์ วันจันทร์เด็กๆก็นำ ใบงานมาส่งคุณครู แล้วก็รับใบงานใหม่ไปนะคะอ่ะวันนี้คุณครูจ้อยลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ